25 ภาพการออกแบบ fail ๆที่ดูแล้วอยากเห็นหน้าคนออกแบบจริงๆ เริ่มกันที่ภาพแรก ใครออกแบบสนามฟุตบอลเนี่ย
O.
ต้นไม้ขวางหน้าโกขนาดนี้จะเตะเข้ายังไงล่ะ ภาพต่อมา ก็เข้าใจนะว่าต้องการออกแบบให้ใช้ได้แบบ 2 in 1 ทั้งมีด
Okay.
ทั้งประแจ ไอตอนใช้มีดมันก็โอเคอะนะ และแต่ตอนใช้ประแจจะทำยังไงล่ะทีนี้ มือแหกกันพอดี ภาพต่อมา ฉันจะไม่จ้างช่างคนนี้มาทำบ้านของฉันเด็ดขาด ภาพนี้ประตูมันก็สวยดีนะ ฉันชอบ
Okay.
มิติใหม่ของการออกแบบเสื้อผ้า ใส่แล้วน่าจะดูเลอะๆหน่อยเนาะ ภาพนี้เราอยากรู้ว่าอันไหนคือตู้โทรศัพท์ครับผม มิติใหม่แห่งการติดกล้องวงจรปิด
O.
คงจะเห็นนะเนอะว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง มากันที่ภาพนี้ประตูห้องน้ำถ้าจะใส่ขนาดนี้ไม่ต้องมีประตูก็ได้มั้งครับลูกพี่ การออกแบบบันไดที่ห่วงใยคนใช้รถเข็น
Okay.
มีทางลาดสำหรับคนพิการ แต่ลาดลงมาขนาดนี้ คิดว่าลงไปน่าจะพิการกว่าเดิมนะครับ ภาพนี้ต้องตั้งชื่อภาพว่าที่สุดแห่งการย้อนแย้ง ห้ามสูบบุหรี่ แต่ที่เขี่ยบุหรี่เนี่ยนะเอาเข้าไป คนออกแบบจิ๊กซอว์คงจะลืมไปว่านี่มันตัวแรคคูนไม่ใช่จิ้งจอก บันไดในอาคารแห่งหนึ่งที่จะมีราวไว้ตรงนี้ทำไม เพื่ออะไร หรือเราเข้าไม่ถึง เนาะการตีเส้นถนนที่ดูจะเกรงใจธรรมชาตินิดนึง หรือเขาตีให้พอไปที หรือยังไง การออกแบบรั้วที่ก็หรือมันเป็นรั้วแก้ว หรือเรามองไม่เห็นหรือยังไง แต่ที่แน่ๆประตูมีไว้ทำไมครับ การออกแบบป้ายให้อ่านสบายยิ่งขึ้น
Okay.
สบายไหมล่ะเจ๊
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่คือที่มาของคำว่าไม่ตรงปก จากภาพมันบอกให้กด
Okay.
แต่ตอนใช้มันต้องหมุนสิโธ่ไอเราก็กดตั้งนาน ภาพนี้ถามคำเดียวเลยว่ามีบันไดไว้เพื่อ เมื่อคุณบอกนักออกแบบว่าอยากได้การตกแต่งสวนด้วยรถ จัดให้ครับ นี่ก็เป็นอีกภาพ แห่งความย้อนแย้ง ห้ามสูบบุหรี่แต่มีที่เขี่ยบุหรี่ให้นะจ๊ะ ภาพตุ๊กตายีราฟที่ จริงๆไอ้ตรงยาวมันควรจะเป็นคอไม่ใช่เหรอ หรือนี่มันยีราฟผสมลิง เอ๊ะ หรือยังไง การออกแบบลูกกอล์ฟให้หายากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เจริญพร คนออกแบบการสมัครสมาชิกคงจะลืมไปว่า 1 ปี 12 ฉบับ 960 บาท แต่ไอ้2
Okay.
ปี 24 ฉบับ 2,400 บาทเนี่ย มันแพงกว่าอีกนะ สมัคร 1 ปีก็ได้มั้ง 960 เมื่อคุณซื้อส้อมมา หรือเขาจะลืมเจาะ หรือมันเป็นช้อนกับส้อม หรือเราเข้าไม่ถึงการออกแบบ หรือยังไง ภาพสุดท้าย หรือนี่จะเป็นศิลปะของการเว้นระยะห่าง ก็เป็นได้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 25 ภาพการออกแบบเฟลเฟล ดูกันเอาขำๆนะครับ คลายเครียด
Okay.
ไม่ดราม่านะ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่องเราจะนำเรื่องผ่อนคลายเบาสมองมาให้ได้ติดตามกันเรื่อยๆ ติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ